ต้มยำปลากดครับ ต้มยำปลากด รอลงไป ลงไป ได้ ได้ น้ำล้างครกลงไป เดือดสักพัก แล้วมะขาม มะขาม มะขามเปรี้ยว เปรี้ยวไปเลย มันเดือดแล้ว ใส่ปลากดเราลงไปเลย โอ้โห หม้อเล็กไปเนี่ย ปุ๊บ นี่ ปิดฝาไว้สักพัก ฝาให้เดือดเลย แล้วมะเขือเทศ ปึ๊บ รสด้วยเกลือ เกลือนิดนึง เกลือ นัว รอมันฟดสักหน่อย ก็เอาลืมไข่นี่หว่า ไข่ใส่ สุกแล้ว มาปรุงรสกันเลย ใส่ผงนัว เยอะแซ่บหลาย เหยาะลงไปนิดนึง สองอย่างนี้ก็แซ่บแล้ว เครื่องเราเยอะ รอชิม น้ำต้มยำ สักพักหนึ่ง ชิมได้ นัวแล้ว นัว จะสุกเหมือนกันก็ใส่ผักชีเรื่อยๆ ลงไป ไปด้วยใบกะเพรา หอมเลยครับ หอม น้ำข้น น้ำต้มยำ เบาแก๊ส แก๊สนิดนึงก็ต้นหอมผักชีโรยหน้านิดนึง แก๊สได้เลย ลืมพริกแห้ง แห้ง บีใส่เลย แห้งนี่ สีสันน่าทาน แซ่บๆ พริกแห้งครับ ไงล่ะ ปลากดครับปลากด ตัวงามๆเลย แซ่บโอ จบการแสดงพร้อมเสิร์ฟครับ ปลากดต้มยำปลากด แน่นๆ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วก็กิน เช้าข้าวเช้า เช้าออกไปเที่ยง อู้ตัวงามครับ โอ้ยแห้งเลยไป สองตัวอีกสองตัวไม่กินแรงครับ ผักกระดับ แบบเนาะ เยี่ยม